มื้อนี้ก็สิเข้าป่าคือเก่า สุผู้สุคน เข้าหม่องเก่าคือเก่า <laughs> พอเห็นหมากอันนั้นนะ หมากอันนั้นทุกคน หมากได้กะต่ากับเฟือง ถ้าว่าเห็นนั่น เฮาสิไปอูดเอาแมงยงโยะในโกน นี่คือว่าแมงยงโยะ แมงเอิ้นต่างกัน แต่ละท้องถิ่นเนาะ สิอูดลองเบิ่ง ถ้าว่าพ้อ ถ้าว่าเห็นก็ลองเบิ่ง ถ้าว่าบ่เห็นก็บ่ได้อูดเนาะ ก็สิได้แต่มดแดง ถ้าว่าบ่ได้แมงยงโยะก็ได้ แล้วก็สิไปเบิ่งอันหมากม่วงแมงวัน หมากม่วงคัน หมากม่วงแมงวัน หมากนับเกี้ยง มันสุกแล้วบ่ ปานเฮาเห็นงวดก่อนแล้วสุกแล้วบ่ ถ้าว่าสุกก็อยากไปซีมเนาะทุกคน ไปกันเลย เข้าป่านี่ละโงกไปเลย จักจั่นก็ฮ้องกันนะบ้านนางนะ สบายดีเด้อสุผู้สุคนทุกหม่องทุกบ่อน ทั้งไทยทั้งลาวและก็ต่างประเทศ มื้อนี้นางพาเข้าป่า ป่าก็ป่าแห้ง ป่าแล้ง ป่าแห้ง ป่ายามแล้ง ฤดูมานี่ใบไม้ร่วง ใบไม้หล่น ดอกไม้กะป่ง บางอันบางแนวกะป่ง ก็พอได้สุบได้กินนะสุผู้สุคน ดอกติ้วดอกต้าวก็พอได้สุบอยู่ แต่ว่าหน่อไม้หัวมันยังบ่ออก ฝนยังบ่ตก ไข่มดแดงก็ยังบ่ตึง ยังบ่ตรง ฝนยังบ่ฮำ ฝนยังบ่ก็ห้วยอยู่ ฝนก็ได้ก็ห่าเดียวน้อยๆหนึ่งเนาะ งะ ห้วยห่าเดียวน้อยๆหนึ่งว่าซั่นซะ ก็มีแต่จักจั่นฮ้องอยู่คู่อยู่คนแว่วๆขึ้น กำลังโผล่ขึ้นมา ก็ยังบ่หลาย เพราะว่ายังบ่หลายนั่นแหละ ยังบ่ฮ้อง แต่เก่ามาหลายก็โน่นนี่นะ ง่าไม้จนเพื่อนนวลๆ แล้วมันฮ้องประมาณจั่งซั้นน่ะนะ สมมุติหั้นนะ เพราะว่ามันหลายเด้ พู้น ส่ำหมอแคน เย็นๆๆๆ มาเข้าไปในป่าพ้อกันทางในพู้นละ แมงจักจั่น แมงอี เป็นเสียงธรรมชาติบ้านนอกบ้านนาเนาะทุกๆคน ฟังแล้วก็ม่วนไปตามป่าตามดงตามประสาของเฮา ตามคนบ้านนอกนั่นละ ม่วนไปหน้าก็บ่ได้คิดไปหยังหลายดอก คือว่าได้หยังก็เอาอันนั้นล่ะ เข้าป่าเข้าดงกันนะทุกคน เป็นอาหารกินเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเลย หมอนนี่คือเสียงเงียนๆๆๆคักแท้ จักจั่นมาก็ยังคนก็ติดหลายทุกคน มันก็อยากดับแหน่จักหน่อยหั้นนะ แต่เก่าโธ่ กำอยู่แถวง่าไม้แถวนี้นะ กำอยู่ มันก็เหี่ยวหวดอะเปียกเบิดทุกคน ใบตองใบไม้มันเหี่ยวหวดนะ เดี๋ยวนี้มันก็อยากบางนี่ คนเจ้าติดข่อยติด ติดไปขายดับซะ ไปย่างเลาะไปเรื่อยๆ ได้หยังก็เอานั่น ทุกคนก็บ่ว่ากัน มีบ่แมงหัวหงอก แมงหัวหงอกก็แซ่บไปทุกคน แมงหัวหงอกก็คือว่า เป็นแมงกระเบื้อน้อยที่บินอัน ตามสายลมที่เหลืองๆ บินแวบๆๆๆ หั้นเด้ มันก็มาไข่นำต้นไม้ ไข่มันก็เป็นนางเป็นแด้ เป็นอัน เป็นดักแด้ เป็นหยังหั้นนะ มันก็เป็นโต ทุกคนก็สิฮู้อยู่เนาะ ถ้าว่าเป็นโตขาวๆ หั้นเด้ เฮาก็ไปฮูดเอา แล้วก็ หรือว่าสั่นใส่สวิง สั่นใส่แหย่ เฮาก็เอามาขั่ว ทุกคนก็แซ่บแซ่บหอมห่วยๆ ได้ เว้าย่างไปนำ เว้าพื้นไปนำเนาะทุกคน แต่ว่าพวกเขายังบ่พ้อบ่อนหา แต่ว่าเฮามีแต่ว่าได้หยังก็เอาอันนั้นหั้นนะ ฟังเสียงนกเสียงลมเสียงจักจั่นฮ้องไปนำ อยากได้กล้องดีๆ งามๆ คือหมู่เด้ เวลาเฮาย่างมันจั่งบ่สั่นหั้นนะทุกคน มื้อน่ะไปจับกล้องให้บ่าวบอย โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ เว้าขวัญบ่าวบอย ไปจับกล้องให้เพิ่นนั่น ความว่านิ่ม ความว่านวลเนาะ กล้องแล้วนะ เฮาย่างนะบ่ได้สั่นทุกคน เวลาเฮาย่างนะมันโลดลุยลุยลุยไป บ่ได้สั่นจังนี้ ของเฮาว่าสั่นนุบๆ สั่นนวลๆ อันจักส่ำหยังเอาโลด จำพวมหังอัน จำอันนั้น <laughs> บ่เว้าดอก ต้นไม้ต้นตอกก็ถ้าสงสารนะทุกคน มันแห้ง มันบ่มีน้ำหั้นนะ เข้าโคกเข้าป่า ก็สิพาไปหาเบิ่งมดแดงนะทุกคน คว้าขวเอาบ่อนฮังมันต่ำหั้นนะ ย่างฮังมดแดงทุกคน แมงยงโยนั่นคือสิบ่มีนะ แมงยงโย แมงอันนั้นนะ เขาเจ้าว่ามันอยู่ในโกนทุกคน อยู่ในโกน ถ้าเอาไผ่อูดมันสิคุออกมาคุบโคกว่าซั่นซะ อันนี้สะพานอันทางข้ามป่าข้ามดงทุกคน โอ้ย ตกนี่ซะเนาะ เอาจักจั่นมีแต่โน่นนั่นบ่ โอ้ย กระตาโกะไม้ นี่ก็ว่างเว้งเว้าเวเลยทุกคน ย่างมาย่างมาก็ได้ เองกะ อ้าวตุ๊ ไข่อยู่เด้อทุกคน ไข่อยู่ ไข่ลีบ อ้าวตุ๊ เออ ให้นี่ ไข่ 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 ไข่ทุกคน อ้าวตุ๊ อ้าวตุ๊ ผู้ ผู้ เออ ให้นี่ ไข่ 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 ไข่ทุกคน อ้าวตุ๊ อ้าวตุ๊ ผู้ ผู้ ไข่นะ ไข่ลีบ โอ้ย คันเฮาแหย่ใส่กระต่ามาผัด มันนั่นฮังมันต่ำ มันแหย่บ่ได้ทุกคน เฮาต้องขั่วเอาใส่คุเอา นี่นะ มีเลยทุกคน อ้า เหี่ยเบิดแล้ว เหี่ยเบิดแล้วพุ้น ตกออกนอกพุ้น นี่นะ บ้านนอกบ้านนาเฮาคันบ่หาก็บ่ได้กินนะทุกคนเอ้ย คือกันกับในเมืองแหละเนาะ ในเมืองคันบ่มีเงินก็บ่ได้กินคือกัน ฮังนี้ไข่ทุกคน ไข่น้อย ไข่น้อย หลายเทื่อโฮมกันก็ได้หลาย อันมันไปเป็นกลุ่มได้สิ กลุ่มประมาณ 10 กว่าโตนะ หมาจอกนะ มันสิบ่มาทางนี้บ่โดย มาดูนะ กะเมืองนางกะถือมีดมันอยู่ได้นะ กะเฮ็ดโลดแหละ นางบ่ได้ย้านได้ หมาจอกหมาในเลยทุกคน อันหมาในน่ะก็ คันเฮาขึ้นกกไม้มันก็เยี่ยว เยี่ยว เยี่ยวหวดกกไม้ เฮาก็วินหัวก็ตกลง เขาเว้าหั้นนะ โอ้ย มดแดงขบ มดแดงขบ อันนี้นะโพน ป๊าดโธ่ มีอยู่ไข่ลีบมันทุกคน ถ้าบ่ขบเจ็บอีกนะ ผู้ย่างลงทางพุ้นเนาะ ทางผู้บนเฮาถนัด ทางพี้มันยันป่าลึก เฮาบ่อยากเข้าไป ลงมาทางป่าตื้น ป๊าด ใบตอง ทุกคน มายืนชึงเหิงเติบเอามดแดงออก พ้อฮังใหญ่ทุกคนนะดิ ก้มเอากล้องก่อน กระตาก่อน นี่นะ เฮ็ดใบอันนั้น ม่วงแมงวัน นี่ว่าเพิ่นมักม่วงแมงวัน ปัดกายลืมเบิ่ง ย่างกายเลย เมื่อจั่งเบิ่ง อ๋อ ดอกคือสิไข่นักโยนๆ ทุกคน ไข่อยู่ ไข่ ไข่ หยิกมาลงก่อน ฮะ ไข่อยู่นะ มันเตรียมโตแล้วทุกคน มันเตรียมโตวุ่นๆ อยู่หั่นนะ มา นักโยนๆ ทุกคน นักโยนๆ นักโยนๆ ไข่ ไข่แท้ไข่ว่า ไข่แท้ไข่ว่า หากมีแม่ปนนำทุกคน ผู้ไข่นะ แม่นไข่มันนางมัน ฮะ ฮะ อุ๊ย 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 ผู้อยู่เทิงผู้ทุกคนฮังนะ มันสูงบ่ได้ดอกตัวนี้ ว้าย บ่ได้ครบนมนะทุกคน ฮังนะ ลืมปิดกล้อง พ้อฮังนกทุกคน ฮังนกกระจิบ โอ้ย กล้องก็ได้ ทุกคน ฮังนี้บักใหญ่ได้เอาเป็น จะเอาเป็น นั่นอยู่เทิงพี้ นี่นะ นางเอาไว้ทุกคน เพราะมัน เฮากอง ตัดกล้องไปก่อน เพราะมันนั่นจับยากเด้นะ ไข่ได้หลายทุกคน ไข่หลายขนาด ไข่หลายๆ โอ้ย โอ้ย เจ็บ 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 คน นี่นะ ได้อยู่ได้ พอแล้วแรงอยู่ทุกคน ฮังนะบักใหญ่ทุกคน อยู่เทิงพุ้นน่ะ โอ้ย อยากได้เด้ คือสิไข่ ปล่อยมันซะ ไปเอาต้นทูก อันนั้นก็ฮังบักใหญ่พุ้น ต้นม่วงแมงวันที่นาตาลีนำมานั่น ที่บ่าวต้นเปิดคลิปนะทุกคน ยังบ่สุกเด้อ อาสินำหาอันพามากินพามาเบิ่งนะ ยังบ่สุกซ้ำนี่นะ สุกละหวานได้ หมากมันสิหวานๆ บ่สุกซ้ำ อวยเมือทุกคน บักใหญ่นะ ไปเบิ่ง มันฮู้เฮาสิเอามันพุ้น เฮาสิกองลงทุกคน กองใส่คุเฮานี่แหละ อ้าย ป๊าด ไข่ขนาด ไข่ขนาด ไข่ ไข่ อุ้ย ไข่ขนาด เหี่ยเบิด น่ะนี่ เหี่ยเบิด ครบ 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 ลืมฮอดกระต่า เครื่องน่ะกะถิ่มนั้นบ่มีดอกแมงยงโยะนะทุกคน ฮังน่ะก็มีทุกคนนะ ผู้สองฮังบางใหญ่คือสิไข่นะ โอดโหดอยู่ ไปเบิ่ง มันอยู่ในต้นม่วงแมงวันนะทุกคน นี่นะ โทษเด้อ สองฮัง เฮ็ดจั่งใดเอา เฮ็ดจั่งใดเอาภาพสองบ่นี่นะ ฮังสิหักขึ้นลงเด้อ หักได้บ่ ได้ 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 นี่ นี่ ป๊าด ไข่ ไข่น้อยนะ ตัวนี้แห้งสิไข่ทุกคน ป๊าด ไข่ขนาดนี้ ไข่ขนาดพุ้น ว้าย หมากสุ่มลม บรรยากาศพี่น้อง อยู่ต้น อยู่โศก มีต้นข่อย นี่นะ ต้นข่อยได้นี่นะ ก็ได้ยินเสียงนกกดฮ้อง เสียงไก่ป่าฮ้อง ดังมาว่อนๆ ตามสายลมนะพี่น้อง เทื่อได้ยิน เทื่อบ่ได้ยิน ถล่มเลย ได้อยู่เด้อพู้น อ้าวหูย เทิงน่ะแฮงมี อยู่ต้นม่วงแมงวัน สองฮังบักใหญ่ ของฮังซูมบ่ได้ทุกคน ซูมนั้นมันบ่เห็น คือสามฮังสี่ฮังนี่มีบ่แบบนี้นะ บ่มีดอก บ่มี พาไปเบิ่งฮังนะ ผู้สองฮังบักใหญ่คือสิมีตัวนะ นี่นะทุกคน มันอยู่ต้นม่วงแมงวัน สองฮังใด เห็นได้ บิเอาบ่ บิเอาตัวนี้ก่อนเนาะ ปิดเอาตัวนี้ก่อน โอ๊ย ไม่มีตัวนี้ เอาใหม่ เอาใหม่ นี่ตัวนี้ ป๊าดโธ่ ม่วงเลย มีหรือบ่มี มีอยู่ก็บ่หลายทุกคน มีอยู่ มีอยู่ ป๊าดโธ่ มีต้นนี่ก็ เฮาสิกองลงทุกคน กองลงมาเลย ได้บ่วะ ได้หลายเติบทุกคน พู้น ทั้งไข่ทั้งแม่ ได้หลายอยู่ได้ หากทางยังบ่ได้แข้งแม่มันออกเด้ ให้เบิ่งก่อนพู้น พอแล้วแรงอยู่ พี้อยู่ลุ่มก็มีพี้ ทุกคน ฮังนี่คือสิมีนะนี่ หนักโยนๆ นะ สิเอาลงมาอีกก่อนเด้อ คือสิมีฮักโยนๆ นะ หนักหนัก ป๊าด มีขนาด เต็มอะยะเลย กล้องกะปินตะเวนพุ้นละ ฮังนำบักใหญ่อยู่เทิงพุ้น เฮาก็สิอวยเมือทุกคน เอาหม่องนี่ใบไม้โป่งทุกคน เขียวงามเลยนะ ให้เบิ่งอีกก่อนทุกคน ได้หลายได้นี่นะ ให้เบิ่ง โอ้ ยังบ่ได้แข้งเด้อ ยังอันหลายอยู่ดอก ถ้าว่าถืกอกถืกใจกะพ้อกันใหม่ทุกผู้ทุกคน <laughs> เว้าลงหน้าลงหลัง ไปแล้ว คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ถ้าว่าถืกอกถืกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นางเด้อ เป็นกำลังใจให้นาตาลีแน่ทุกผู้ทุกคน <coughs> ก็ขอกำลังใจแหน่เด้อ เพราะว่าคันบ่มีกำลังใจไปบ่ได้เด้อทุกผู้ทุกคน ตอนนี้อยู่ป่าอยู่ดง สบายดี สบายดีจ้า อันนี้ทุกคน ม่วงแมงวันนะ เฮาว่าสิพามาเอา พันยังบ่สุกซ้ำ หักบ่เห็นละ ซูมบ่ได้ กล้องมันซูมบ่แฮง ขอโทษขออภัย